สวัสดีนะครับทุกคนครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องคลิปวิดีโอสั้นนะครับว่าสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ทุกคลิปหรือเปล่า อันดับแรกให้เรามาหน้า dashboard นะครับ แล้วให้กดคำว่าดูเพิ่มเติม ก่อนอื่นเราต้องคุยกันก่อนนะครับ คลิปคลิปนี้มีหลายๆคนสงสัยว่าคลิปสั้นเนี่ยมันจะได้เงินหรือเปล่า เราแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องได้เงินนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามากดเพิ่มเติมแล้วนะครับ ให้เข้ามาที่คลิปวิดีโอสั้นครับคำว่าวิดีโอสั้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะแยกวิดีโอสั้นให้อยู่กับเราทั้งหมดนะครับ หน้านี้คือหน้าที่เป็นคลิปวิดีโอสั้นของเราทั้งหมดนะครับ ถ้าเราถ้าสังเกตนะครับ ผมทำคลิปวิดีโอใหม่ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดการสร้างรายได้นะครับ ส่วนคลิปที่เหลือก็จะเป็นคลิปสั้นทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ เปิดสร้างรายได้ได้ทั้งหมด เรามาดูกันนะครับว่ายอดอันดับคลิปสูงสุดนะครับ เราจะได้เท่าไหร่นะครับ ให้กดตรงที่การจัดเรียงนะครับ จัดเรียงตามนะครับ มีคนดูเยอะที่สุดนะครับ ให้กดคำว่ามียอดดูมากที่สุดนะครับ อ่า เราก็จะเห็นนะครับคลิปนี้ทั้งหมด สี่แสน นะครับ เราจะดูยังไงนะครับ เราก็กดเข้าไปดูนะครับ ในคลิปคลิปนั้นปั๊บ กดเข้าไปดูครับ เมื่อกดเข้าไปดูแล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ไปยังข้อมูลวิเคราะห์วิดีโอครับ กดเลยครับ หลังจากนั้นเห็นแถบด้านบนใช่ไหมครับ ภาพรวมการเข้าถึงการมีส่วนร่วม ให้เราเลื่อนมาที่คำว่ารายได้ครับ อ่า รายได้โดยประมาณของคุณเห็นไหมครับ คลิปนี้ สี่แสน กว่าวิวนะครับ ได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เซนนะครับนี่นะครับ ตั้งแต่เผยแพร่มาเลยนะครับ ตลอดอายุนี่นะครับ ได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ โอเคนะ หลังจากนั้น เราไปดูคลิปอื่นต่อนะครับ back กลับไปครับ back กลับไป back กลับไป รายได้แต่ละคลิปมันไม่เท่ากันนะครับ ย้ำกันก่อน รายได้แต่ละคลิปมันไม่เท่ากัน แต่ที่รู้ๆก็คือรายได้มันน้อยครับนะครับ เรามาดูคลิป สามแสนสาม นะครับ ไปยังข้อมูลวิเคราะห์ครับ มาคำว่ารายได้ครับ เห็นไหมครับ ได้เท่ากันครับ ได้เท่ากัน ศูนย์จุดศูนย์เก้า เท่ากันเลยครับนะครับ ผู้ชมนะครับ การมีส่วนร่วมอะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ เพราะฉะนั้นผมคนหนึ่งนะครับ ที่การันตีว่าการถ่ายคลิปแบบปกติ ในคลิป shorts สั้นนะครับ shorts สั้น คือแนวตั้งไม่เกินหนึ่งนาที มีรายได้แน่นอนครับ อาจจะได้มากได้น้อย มันก็อีกแบบหนึ่งนะครับเรามาดูคลิป สามแสนสาม นะครับได้ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ นี่ดูเอาเองนะครับ ได้ผู้ติดตามคลิปนี้ได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นสี่ร้อยกว่าเลยนะครับคลิปนี้คลิปเดียว นะครับ ชัดแจ้งกันนะครับ เรามาดู ผมเปิดสร้างทุกคลิปนะครับเปิดสร้างทุกคลิปได้น้อยได้มากผมเอาหมดนี่นะครับให้ดูกันจะๆกันเลย นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่ต้องเที่ยวไปเดากันเอาเอง นะครับสำหรับผมทุกคลิปที่ผมลงมือทำอย่างน้อยๆต้องมีเงินจะมากหรือน้อยไม่เกี่ยวครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ